สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินคำว่าโค้ชใช่ไหมฮะ เวลาเราได้ยินคำว่า coaching หรือโค้ชเนี่ย ท่านผู้ฟังคิดยังไง ผมว่าส่วนหนึ่งนะครับ คงต้องคิดว่ามันก็ต้องมีคนที่มาโค้ช มีคนที่ถูกโค้ช แล้วก็คุยกันเพื่ออะไร เพื่อพัฒนา เรื่องของการ coaching เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาประเด็นใดประเด็นหนึ่งในตัวเราเองนะครับถ้าเป็น Business Coach ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพัฒนาในแง่ของทักษะในการทำงานพฤติกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานเป็นหลัก แต่ถ้าเป็น Life Coach ก็จะเป็นลักษณะของการพัฒนาในเชิงของชีวิตเราเองนะเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น เวลาเราพูดถึงโค้ชส่วนใหญ่ก็มักจะต้องมองไปข้างนอกถูกไหมฮะ ตัวเราเองก็ต้องมองออกไปหาว่าเอ้าแล้วใครจะมาเป็นโค้ชให้เราดีเราควรจะหาใครโค้ชคนไหนมีชื่อเสียงมากน้อยแค่ไหนจะให้เขาโค้ชเรื่องอะไร แต่ละคนก็จะมีประเด็นแตกต่างกันออกไปในโค้ชแต่ละคนนะครับ แต่เราเคยคิดไหมฮะ เราก็สามารถที่จะโค้ชตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาโค้ชคนอื่นเลยนะหลายๆ ครั้งเนี่ยโค้ชเองก็ ทำหน้าที่ในแง่ของการกระตุ้นการจุดประกายนะครับ คือสิ่งหนึ่งเนี่ย มันดีตรงที่ว่ามีอีกคนหนึ่งมาคอยกระตุ้นคอยเตือนหรือบางครั้งคอยจุดประกายความคิดบางอย่างว่าทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นแบบนี้เพราะอะไรเพราะเขาอยู่นอกจากตัวเราออกไป ตัวเราเองเราจะรู้ตัวเราดีบางอย่าง ซึ่งแต่ก็บางอย่างก็ตรงข้ามคือเราก็ไม่รู้ตัวเรา ดังนั้นมีคนหนึ่งเป็นกระจกสะท้อนมาแบบเนี้ยเราก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของโค้ชเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานั่นแหละ พร้อมทั้งอาจจะให้แรงบันดาลใจแรงกระตุ้นเพื่อทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ถามว่า ไม่มีโค้ชแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ เราสามารถจะโค้ชตัวเองได้นะครับ คือในสมองคนเราค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนเนาะมันมีความโดดเด่นอันนึงคือเราสามารถคุยกันได้อะเราแปลงร่างเป็นอีกคนนึงไปยืนอยู่อีกบทบาทนึงในฐานะที่เป็นโค้ชแล้วลองมองกลับมาตัวเองสินะคิดว่าตัวเองมีตรงไหนต้องพัฒนาบ้างเราก็แปลงร่างเป็นโค้ชแล้วเราก็สอนตัวเราเองในเรื่องประเด็นต่างๆ ดังนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นหลักเลยนะครับที่ถ้าเราต้องการจะเริ่มโค้ชไม่ว่าจะหาโค้ชหรือโค้ชตัวเองก็แล้วแต่แต่ผมมุ่งเน้นไปที่เราก็สามารถทำเองได้ถ้าเรามีสติมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานหรือว่ามีความกระตือรือร้นมากพอที่จะเปลี่ยนตัวเองนะครับเราสามารถที่จะโค้ชตัวเองได้แน่ๆตัวแรกเลยที่เราควรจะโค้ชตัวเองก็คือเราจะต้องเอาคำว่าขี้เกียจออกไปจากตัวเราให้ได้ในลักษณะของ คนที่มุ่งมั่น คนที่มีความทะเยอทะยาน มีความกระตือรือร้นนะครับ มี passion ที่จะวิ่งไปหาความสำเร็จเนี่ย คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเอาคำว่าขี้เกียจมาเป็นสรณะ คำว่าขี้เกียจในที่นี้คือขี้เกียจจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยววันนี้พักหน่อย อันนั้นไม่อยู่ในโหมดนี้นะฮะ โหมดนี้คือไม่อยากทำอะไรเลยอะเรียกว่าขี้เกียจไปเรื่อยเลย วันนี้เป็นคนขี้เกียจ บางคนก็มองตัวเองว่าผมเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วครับพี่ ทำยังไงดีอะ ผมก็ขี้เกียจอยู่อย่างเงี้ยแหละ มันเกิดมาก็ขี้เกียจอยู่แล้ว คือบางคนคิดอย่างนี้จริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย พฤติกรรมที่เขาแสดงออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ทำอะไรเลยนะฮะ สิ่งที่เขาทำมักจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นงานอดิเรกบ้าง หรือเป็นสิ่งที่เขาอยู่สบายๆ อาจจะไม่มีผลลัพธ์บางอย่างที่กระทบต่ออนาคตของตัวเองอ่ะ เช่นอะไร เช่นนั่งไถ Facebook ฟีดโซเชียลไปเรื่อย แบบเนี้ยทั้งวัน อย่างเงี้ยเราเรียกว่าอาจจะขี้เกียจถ้าเขาไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะ เขาทำงานอย่างอื่น เช่นอยู่ออฟฟิศเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่ทั้งวันก็นั่งไถโทรศัพท์ งานไม่ทำแบบนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร จริงไหมฮะ ดังนั้นคำว่าขี้เกียจนะมันขี้เกียจได้บ้างแหละ ทุกคนผมว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว และยิ่งโดยเฉพาะสมองเราเนี่ยนะมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เราขี้เกียจอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราไม่มีความมุ่งมั่นมากพอเนี่ย ไอ้ความขี้เกียจมันจะค่อยๆกลืนเราไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบางครั้ง เราก็บอกโอ๊ยขี้เกียจทำอ่ะ เลื่อน พอเราเลื่อนปั๊บ ประเด็นที่2มันจะตามมาทันทีที่เราต้องพัฒนาหรือโค้ชตัวเองก็คือเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่ง ขี้เกียจมากๆมันจะเลื่อนไปเรื่อยครับ อันนี้เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ละกันอย่างเงี้ยเคยเจอไหมฮะ หรือเคยประสบกับตัวเองบ้างไหม งานนี้เหรอ โอ้ยอีกตั้ง2เดือนกว่าจะส่ง อีกตั้งเดือนกว่าจะส่ง มันเดี๋ยวค่อยๆใกล้ๆแล้วค่อยทำ มันจะเริ่มมีการผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือไอ้ดินเนี่ยมันก็จะพอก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 ไปเรื่อยๆ งานก็จะกองสุมเต็มไปหมดเลย พอถึงเวลาที่ต้องมาทำให้มันสำเร็จเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่ามัน โอเวอร์เวม อ่ะ มันถูกแบบโอ้โห ระดมเข้ามาทำไมงานมันเยอะอย่างนี้ เรามักจะบ่นแบบนี้นะ แต่ถ้าเราเอาคำว่าขี้เกียจออกไป แล้วเราก็ลงมือทำมันซะ วันละนิดวันละหน่อยก็ได้ครับ วางแผนให้ดีวันนี้ต้องทำอะไร แล้วก็ make time ขึ้นมา ว่าช่วงเวลานี้เราจะลุยเรื่องนี้ให้มันเสร็จไปเลย หลังจากนั้นเราค่อยมาพักผ่อน เราสามารถกำหนดเป็นช่วงเวลาในแต่ละวันได้ว่าเราจะทำอะไรทำอะไร แล้วเราก็ตั้งสติทำแบบนั้นจริงๆ อย่าผัดวันไปเรื่อย อย่าผัดไปเรื่อย อย่าผัดไปเรื่อย ถึงเวลาลงมือทำบอกเอาไว้พรุ่งนี้ละกัน ถ้าเป็นแบบเนี้ยชีวิตเราอาจจะประสบความสำเร็จได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้คือตัวที่2ที่เราต้องโค้ชตัวเองนะฮะ คือคำว่าผัดวันประกันพรุ่ง ตัวที่3ที่เราต้องสามารถโค้ชตัวเองให้ได้ก็คือเราต้องสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ ผมเคยคุยกับนักจิตวิทยานะที่เป็นคุณหมอ จิตแพทย์นะครับเขาก็ให้คำแนะนำว่าเราก็สามารถที่จะเรียกว่าบำบัดอะ self therapy ก็ทำได้นะโดยการพยายามที่ตั้งสติแล้วก็นั่งสมาธิสักพักหนึ่งหลับตาแล้วดึงคล้ายๆกับเอาตัวเราเนี่ยออกไปจากตัวเราเองแล้วก็มองออกมาจากข้างนอกว่าเนี่ยตัวเราเป็นแบบเนี้ยถ้าในฐานะถ้าเราจะต้องเป็นคนอื่นแล้วมองกลับเข้ามาเราจะให้แค่คำแนะนำตัวเองว่ายังไงว่าในเรื่องนี้ควรจะปรับปรุงปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราสามารถที่จะให้กำลังใจตัวเองได้แต่ถึงเวลาที่บางครั้งเรารู้สึกหดหู่ท้อแท้คนที่มี mind strength นะครับคือมีพลังในแง่ของจิตใจสูงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะย้อนกลับมาแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองได้ยืนเคียงข้างตัวเองได้กำลังใจจากคนอื่นมันเป็นแค่ recognition ซึ่งถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญถ้าเรามีครอบครัวมีคนข้างๆคอยให้กำลังใจมันดีอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วตัวเราเองนี่แหละฮะที่จะต้องมาให้กำลังใจตัวเองต่อจากคนอื่นน่ะคือถ้าคนอื่นบอกเราว่าสู้ๆนะแต่ถ้าเราไม่มีพลังในการสู้ต่อเนี่ยนะฮะมีคนอื่นมาให้กำลังใจมันก็เท่านั้นอ่ะถูกไหมฮะสุดท้ายมันก็คือตัวเรานี่แหละที่จะต้องสามารถกระตุ้นเตือนให้กำลังใจตัวเองปลอบตัวเองได้นะครับรวมถึงถ้าเราทำดีเราก็ให้รางวัลตัวเองได้ครับโดยการอาจจะชอบทำในสิ่งที่ชอบนะในสิ่งที่รักหรือไปหลุดโลกไปเที่ยวไปเลยสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาทำงานกรณีที่เราล้มเหลวทำงานไม่สำเร็จเราก็ให้กำลังใจตัวเองได้หาสิครับว่าจุดไหนที่ทำให้เราล้มเหลวจุดไหนที่ทำให้เรามันมีปัญหาในการทำงานแล้วเราก็ค่อยแก้ไปทีละจุดอย่างที่เรียนนะครับเราสามารถแบ่งภาคแล้วก็มองย้อนกลับมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองได้ในหลักการที่มันถูกต้องอ่ะเราสามารถนี่คือคนเราทำได้จริงๆถ้าท่านลองฝึกดูเนี่ยสักพักหนึ่งท่านจะมองเห็นนะว่าไอ้พฤติกรรมที่เราทำมาตะกี้เนี่ยมันดีไม่ดีอย่างไรถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองมากจนเกินไปนั้นตรงนี้เราก็สามารถโค้ชตัวเองได้ในการให้กำลังใจตัวเองนะครับตัวสุดท้ายที่โค้ชทั้งหลายชอบนะครับก็คือเรื่องของ target เราจะต้องตั้งเป้าหมายดังนั้นถ้าเราเป็นโค้ชให้ตัวเราเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเราหลังจากที่เราตั้งเป้าให้เจอแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะโฟกัสไปในเป้าหมายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป้าหมายที่เราตั้งอ่ะมันจะต้องเห็นภาพความสำเร็จว่าในอีกเดือนข้างหน้าอีก2เดือนข้างหน้าอีกปีนึงข้างหน้าเราจะต้องเห็นภาพแบบนี้เห็นภาพตัวเราเป็นแบบนี้ในอนาคตพอภาพนั้นมันมีความชัดเจนมากๆเนี่ยมันจะเป็นแรงจูงใจนะครับในการผลักดันให้เราเนี่ยลงมือทำงานทุกวันทุกวันทุกวันมันจะย้อนกลับไปอะฮะถ้าเป้าหมายมันชัดมากเนี่ยนะครับเราก็จะมีพลังมี motivation ในการทำงานในการลงมือทำด้วยตัวเราเองเราสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ ถ้าเป้าหมายมันชัดมากๆมันจะทำให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่งถ้าเป้าหมายมันชัดมากๆมันก็จะไม่ทำให้เราขี้เกียจเพราะอะไรเพราะเราอยากจะไปสู่เป้าหมายนั้นๆดังนั้นถ้าเราโค้ชตัวเองนะครับ4ประเด็นเนี้ยท่านลอง list ออกมาดูก็ได้ว่าประเด็นไหนที่เราน่าจะต้องเริ่มต้นโค้ชตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองก่อนเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเราต้องการจะประสบความสำเร็จนะครับไอ้พวกความรู้ทักษะเนี่ยผมว่าทุกท่านเรียนได้อยู่แล้วแต่มันต้องมี4ตัวเนี้ยเราอยากจะพัฒนาความรู้อยากพัฒนาทักษะแต่ถึงเวลาก็ผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยเห็นไหมมันก็จะเข้าสู่สาเหตุ1ใน4ตัวนี้แหละทำไมเราถึงผัดไปเรื่อยล่ะอาจจะเป็นเพราะเป้าหมายเราไม่ชัดพอนะเรามองไม่เห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จเลยเพราะฉะนั้นเราก็เอาผัดไปเรื่อยแล้วกันไม่เป็นไรไว้ค่อยทำไว้ค่อยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็ไม่มีทางที่จะทำให้ตัวเราหรือชีวิตของเราประสบความสำเร็จหรือดีขึ้นได้เลยดังนั้นลองโค้ชตัวเองใน4ประเด็นนี้นะครับผมว่าถ้าท่านทำได้เนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วพอเราย้อนกลับมาประเมินตัวเองดูเราจะเห็นเลยการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างชัดเจนนี่แหละฮะเราก็สามารถเป็นโค้ชให้ตัวเราเองได้ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ